เรียกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมนะครับโอ้โหล่าสุดทางด้านของทัพฟ้าขาวเรียกให้เลโอเนลเมสซี่ติดทัพนะครับแม้ว่ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ด้วย อาร์เจนติน่าครับเรียกให้เลโอเนลเมสซี่มาติดทีมชาติชุดล่าสุดสำหรับการเล่นเกมคัดเลือกฟุตบอลโลกนะครับถึงแม้จะพบอาการบาดเจ็บอยู่ก็ตาม เมสซี่เนี่ยพลาดการลงสนามในเกมที่อินเตอร์ไมอามี่แพ้กับชิคาโกในวันพุธนะครับหลังเขามีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตโดยลงสนามให้ทีมไปแค่37นาทีนับตั้งแต่วันที่3กันยายน แข้งวัย36ปีอย่างเมสซี่ครับยังพลาดการลงสนามให้กับไมอามี่ตลอด3เกมหลังสุดและ5จาก6นัดหลังสุดแต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดเรื่องสภาพความฟิตของเมสซี่ออกมามากเลย การไม่มีเมสซี่ครับยังส่งผลให้ไมอามี่หาชัยชนะไม่เจอกับการลงเล่น3เกมหลังสุดและทำให้ความหวังในการเล่นเพลย์ออฟก็หายไปด้วยนะครับ ส่วนในระดับทีมชาตินั้นเมสซี่ได้ลงสนามเกมพบกับเอกวาดอร์วันที่7กันยายนและยิงประตูได้แต่เขาขอเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายของเกมนั้นและยังพลาดการลงเล่นอีก5นัดถัดจากนั้นมานะครับนอกจากเขาแล้วนักเตะส่วนใหญ่ก็มาครบทีมนะครับไม่ว่าจะเป็นเลาตาโร มาร์ติเนส เปาโล ดิบาลา แล้วก็อเลฮันโดร กานาโช ขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเมสซี่อย่างฟาคุนโด ฟาริอาสก็โดนเรียกติดทีมชาติเป็นครั้งแรกเหมือนกันอาร์เจนติน่าจะลงสนามอีกครั้งด้วยการเจอกับปารากวัยในวันที่12ตุลาคมนี้จากนั้นก็จะเดินทางไปเล่นกับเปรูในอีก5วันให้หลังนะครับ เรียกเมสซี่ไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสโมสรเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาด้วยนะครับ เพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ก็นั่นแหละครับมันใจฟูนะถ้าเรียกเมสซี่ติดไปด้วยครับต่อให้เขาจะเจ็บก็ตาม ไม่ต้องได้ลงเล่นนะแต่ขอให้ได้ดูเพื่อนเล่นข้างสนามก็ยังโอเคนะครับตอนนี้มีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ด้วยทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงกับสภาพร่างกายของเลโอเนลเมสซี่ตอนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับพอไม่มีเมสซี่ลงสนามอะไรต่างๆมันก็อาจจะดู มันไม่ละมุนตานะครับถ้ามีเขามันก็จะเรียกเสียงฮือฮาได้ด้วยนะจัดไปวัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม